สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชำแหละนะครับ สวิตช์กุญแจนะครับ หรือว่าแม่กุญแจหรือว่าสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้เป็นของเวฟร้อยสิบไอนะครับ เอ่อ ผมจะพาท่านผู้ชมมาแกะดูข้างในเพื่อที่เราจะได้ ปั๊มลูกกุญแจใหม่นะครับ สมสมมุติว่าลูกกุญแจหายนะครับ หรือว่าลูกกุญแจเราหายนะครับ แล้วเรา อยากจะรู้ว่า มันต้องปั๊มแบบไหนนะครับ มันต้องทำร่อง ยังไงนะครับ มันเป็นร่องเบอร์อะไรบ้างนะครับ เป็นร่องเบอร์อะไรบ้าง นะครับ ก็ ผมก็มือใหม่นะ แต่ว่าผมก็อยากจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ผมก็เพิ่งหัดเรียนรู้การทำ ปั๊มกุญแจได้แค่ วันสองวันเองนะครับ ก็เรียนรู้จาก YouTube เนี่ยนะครับ จากท่าน อาจารย์ทั้งหลายที่ลง วิธีการทำนะครับ ก็ จากที่ผมได้เรียนรู้มานะครับ วันสองวันที่ผม ได้ ลองทำ การแกะออกมาอย่างนี้นะครับ มันจะทำง่ายกว่าการทำในรถนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับผมที่เป็นมือใหม่นะครับ การถอดออกมาอย่างเงี้ยจะง่ายกว่า ง่ายยังไง เดี๋ยวจะ พามาถอดนะครับ สมมุติว่า เขาถอดแม่กุญแจมาให้เราเนาะ เนี่ยครับ เราได้ถอดออกมาอย่างนี้ เราก็จะมาถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดนิรภัยออกนะครับ กล้องอาจจะมีโยกหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามือผมเท้ากับโต๊ะนะครับ แขนเท้ากับโต๊ะนะครับ นะครับ เราก็จะถอดชุดนิรภัยออกก่อน ถอดออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอถอดชุดนิรภัยออก นิรภัยออกแล้ว เราก็จะแกะตัวดำๆเนี่ยนะครับ ข้อพลาสติกนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ สีดำ เอาอะไรก็ได้นะครับ มาแงะ ให้มันหลุดออกจากร่องของมัน นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้มองผ่านกล้อง บางทีมันก็อาจจะไม่ตรงกล้องเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราแงะออกแล้วมันก็จะเอาออกได้นะครับ นี่ครับ พอเอาออกได้ปุ๊บเราจะเห็นอย่างนี้นะครับ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเอาดอก ดอกกุญแจใหม่ ตัวนี้เป็นดอกกุญแจใหม่นะครับ ผม ทำร่องไปแล้วข้างหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะเอาข้างที่ไม่มีร่องเนี่ย มาให้ท่านผู้ชมดูว่าการเอาออกเนี่ยมันจะดูง่ายยังไงนะครับ เราก็สวมเข้าไปครับ สมมติว่านี่คือดอกกุญแจที่ยังไม่ได้ทำร่องเลยนะ เราก็สวมเข้าไป พอสวมเข้าไปปุ๊บเราก็ดึงออกนะครับ เราก็ดึงออก อาจจะเอาอะไรมาแงะฝั่งนี้นะครับ มาดันมาดันตรงก้นมา ดันตรงร่องเนี่ยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเอาออกมาได้อะไอตัวเนี่ยคือตัวล็อกคอนะครับ นี่คือเดือยล็อกคอ ก็จะกระเด็นออกด้วยไม่เป็นไร ตัวนี้เราก็วางไว้ก่อน แล้วก็มาดูที่ตัวนี้นะครับ คือการเอาออกเนี่ยเนี่ยมันจะดูง่ายอย่างนี้นะครับ มันจะดูตรงนี้ง่ายนะครับ มันจะดูร่องเขาเรียกชื่อมันว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่มันจะดูอย่างนี้ง่าย เดี๋ยวผมจะเสียบฝั่งที่ผมยังไม่ได้กัดร่องเข้าไป เนาะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้กัดร่องนะครับจะหันมาฝั่งไม่ได้กัดร่องเข้า ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะไม่เรียบนะ เนี่ยมันจะ มัน มันจะไม่เสมอกันนะอย่างนี้คือเรา เปิดสวิตช์ไม่ได้นะครับ มันจะขัดนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ ทีนี้เราจะดูรู้นะครับ ไม่ไม่ต้องดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นฝั่งที่มีสปริง ให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ เดี๋ยวหาอะไรมานี่ ให้ดูฝั่งที่ไม่มีสปริง ฝั่งนี้มันจะมีสปริง ถ้ามีรูอย่างเงี้ย รูอย่างเงี้ย รูอย่างเงี้ย มันจะมีสปริงเล็กๆอยู่นะครับ เนี่ยให้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไหนที่นูนมากนี่คือ ร่องเบอร์ห้านะครับ ฝั่งไหนที่นูนน้อยคือเบอร์สาม ฝั่งไหนที่ไม่นูนเลยคือเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์นี่ผมเอามาจากไหน มันเป็นความเข้าใจของผมนะ เบอร์นี่ผมเอามาจากตรงนี้นะครับ นี่นะครับ key cutter เนี่ย ตัวกัดร่อง ตัวตัดร่องสวิตช์กุญแจนะครับ เขาจะมีร่องให้ ดูนะครับ เนี่ยร่องตรงนี้นะ ตรงที่เล็บผมชี้เดี๋ยวนี้ให้ดู เนี่ยนะครับ มันจะมีห้าร่องนะครับ เนี่ยห้าห้าระดับห้าระดับความลึกนะครับสองฝั่งเลย นะครับ ร่องอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ เออ นี่ชัดแล้ว มันจะมีห้าระดับความลึกหนึ่งสองสามสี่ห้า ผมก็เลยเอาแบบ ตัวไหนที่ลึกสุดนะครับ ตัวไหนที่ต้องตัดลึกสุดก็คือเบอร์ห้านะครับ ตัวไหนที่ตัด ลึกนิดนึงก็คือเบอร์สาม ตัวไหนที่ไม่ต้องตัดเลยก็คือ เบอร์หนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าได้ถอดออกมาอย่างนี้เราจะดูง่ายนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการศึกษาก็ลอง ลอง เขาเรียกว่าอะไร ลองลองศึกษาดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ยังไม่เก่งหรอกครับ แต่ว่า ผมได้ ลอง ทำอย่างนี้ดูแล้วมันเอออย่างนี้มันดูง่ายนะครับ ในความเข้าใจของเราครับ ในความเข้าใจของผมเองนะครับ ว่ามันง่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวตัวนี้นี่คือผมเสียบฝั่งที่ยังไม่ได้กัดร่องนะ มันก็จะเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้า หนึ่ง สามสามห้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะถอดดอกกุญแจมาให้ดู ผมต้องกดตรงนี้ไว้ด้วยนะ เผื่อกัน ไอ้ตัวนี้มันกระเด็นออกนะครับ นี่ เห็นไหมครับผมจะกัดไว้ ผมจะกัดร่องไว้ให้ดูก่อนเนี่ย หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งนะ ไม่ ไม่กัดเลยสามก็คือกัดลงนิดนึง หนึ่งสามหนึ่งห้ากล้องมันไม่โฟกัสนะครับ อ่ะ หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสามสามห้านะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเสียบฝั่งนี้เข้าไปให้ดู นะครับฝั่งที่ผมกัดแล้ว นี่นะครับ มันก็จะเรียบนะครับก็จะเรียบ มันก็จะเรียบแล้วมันก็จะเปิดสวิตช์ง่ายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสียบอีกฝั่งให้ดู มันจะแตกต่างกันเลยนะ นี่นะครับนี่คือฝั่งที่ยังไม่ได้กัดนะมันก็จะโผล่ นะครับ แล้วก็ทำทำง่ายด้วยนะครับอย่างนี้ทำง่ายด้วยนะครับถ้ารื้อออกมาอย่างเงี้ย จะทำง่ายกว่าการที่เราจะไป ง่ายกว่าการที่ไปแย่ แย่กล้องดูนะครับแต่ว่า ถ้าเขาเอายกรถมาทั้งคันนะครับ ทำอย่างนี้ง่ายแต่เสียเวลาเสียเวลาในการรื้อนะครับแต่ว่าถ้าเราแย่กล้องดูก็ไม่เสียเวลาครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้มันสึกล่ะนะครับเนี่ย ไอ้ตัวที่เป็นเดือยนี่ผมจะเรียกมันว่าเป็นเป็นเป็นเดือยล็อกเนี่ยนะ มันเป็นทองเหลืองนะครับ มันมีโอกาสที่มันจะสึกนะครับจากการใช้งานที่ยาวนานในการ เอ่อ เอาเข้าเอาออกบ่อยๆนะครับมันก็จะสึกนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะสึกด้วยนี่นะครับเวลาเราปล่อยมันก็จะดีดออกมาเงี้ยเพราะว่ามีสปริงอยู่ข้างใน บางทีมันก็ไม่เป๊ะนะครับแต่ว่าเอาออกมาเงี้ย มันจะเป๊ะกว่านะครับออกมาเงี้ยมันจะเป๊ะกว่า อ่ะก็ลองศึกษาดูนะครับท่านผู้ชมที่ อยากจะมีวิชาติดตัวนะครับก็คือการ ปั๊มลูกกุญแจนะครับ ผมก็คนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีวิชาตัวนี้ติด ติดตัวไว้นะครับเพื่อที่จะทำที่ร้านนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมเสริมกันนะครับ แล้วก็ แถวบ้านยังไม่มีใครทำครับ ตอนนี้นะ ผมคิดว่าตัวนี้ผมน่าจะเข้าใจถูก คิดเองเออเองนะครับบางคนอาจจะเออช่างตอนนี้คิดเองเออเองเว้ยไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกคิดคิดว่าตัวเองถูกแล้ว เพราะว่า ผมได้ลองทำแล้วมันมันได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับไอ้ตัวนี้เราจะเพิ่งใส่ก็ได้นะครับเวลาประกอบนะครับเราทำใหม่ไอ้ล็อกคอเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งใส่ก็ได้ สมมติว่าเราทำกัดร่องมันเสร็จแล้วนะครับเราก็ เราก็สวมมันเข้าไป เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะดูร่องมันก่อน นี่นะครับสวมมันเข้าไป มันก็จะเปิดสวิตช์นี่คือเปิด สวิตช์ on กดเข้าไปนี่คือล็อกคอนะครับ นี่สวิตช์ on นี่คือล็อกคอนะครับ เดี๋ยวจะเสียบอีกฝั่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้กัดร่องนะ ว่า on ก็ไม่ไปล็อกคอก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ on ได้นะครับล็อกคอได้นะครับ เอ่อตัวนี้ ไอ้ลูกกุญแจเหลือดอกเดียวนะครับ ก็ ส่วนวิธีทำตัวนี้นะครับ ว่าในคลิปอื่นเขาก็มีบอกอยู่นะ วิธีการใส่แม่เหล็กของนิรภัยนะครับ นี่ผมก็ใส่ให้ตรงรุ่นเลยนะครับก็ได้แล้วนะครับนี่ ได้ ทั้งคู่นะครับ นี่ครับเราต้องหาไอ้ สวิตช์กุญแจเก่า มาลองทำนะครับ ทำเรื่อยๆเราจะได้ชำนาญนะครับ เราต้องหาลูกกุญแจเก่าเราหาแม่กุญแจเก่าแต่เราซื้อลูกกุญแจใหม่นะครับซื้อดอกกุญแจใหม่มาลองทำดูนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นะครับท่านผู้ชมครับ ตามความเข้าใจของตัวเองเราดู เราดูเขาเป็นไกด์นะครับ ก็มีอาจารย์หลายท่านเขาลงให้ดูอยู่นะวิธีการทำนะครับ แล้วเราก็มาศึกษาทำความเข้าใจเองนะครับ แต่ละคนความเข้าใจไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าใจไม่เหมือนกันแต่ ผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรครับ เราต้องหาเราต้องหาความเข้าใจเป็นของตัวเองนะครับ ก็ลองลองดูนะครับลองศึกษาดูนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็ยังไม่เก่งหรอกครับผมก็ต้องศึกษาเรื่อยๆ เอ่อผมยังดู ร่อง แบบใช้ เดี๋ยวเสียบเข้าไปก่อนนะครับ ไหนล่ะยังไง ผมยังดูร่องแบบแบบใช้เหล็กแหย่ ยังไม่ยังไม่เก่งนะครับ วิธีการใช้เหล็กเข้าไปแหย่แล้วนับดูแล้วก็ดูร่องมันนะครับ ตัวนั้นผมยัง ไม่เก่งนะครับผมต้องฝึกฝนอีกเรื่อยๆ อ่ะ คลิปนี้ก็มา ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับคือมาให้ดู ในความเข้าใจของผมนะครับวิธีการทำดอกกุญแจวิธีการปั๊มดอกกุญแจนะครับ ตัวนี้ ลูกนี้กับแม่นี้คือได้กันแล้วนะครับ เหลือแค่ผมจะต้องกัดอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ นี่คือเครื่องมือที่ได้มาวันก่อนนะครับที่ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ ลองตัดลองผิดลองถูกดูนะครับ วิธีการหาร่องก็ตามที่ลงในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือ หาลูกกุญแจ standard ของรถรุ่นใหม่เขาของรถของคันใหม่เขานะครับ ของคันอื่น แล้วเราก็มาทาบใส่กระดาษแล้วเราก็ขีดไว้นะครับร่องช่องไฟมันหรือช่องห่างมันประมาณสอง สองมิลนะครับ หาได้ร่องแรกปั๊บร่องสองร่องสามไปก็ทีละสองมิลสองมิลนะครับ ผมลองเอาเวอร์เนียวัดแล้วนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่อยากจะเรียนรู้วิชานะครับ ก็ไปเรียนกับท่านอาจารย์ผู้สอนเลยก็ดีนะครับ ศึกษาเองก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่มีเวลาไปเรียนนะครับ ผมว่าการศึกษานี่มันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เรารู้แค่นี้ก็ใช่ว่าเราจะรู้ที่สุดนะครับ ก็ยังมีผู้ที่เหนือเรากว่าเราก็มีนะครับอ่ะไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับ